สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปสรุปเนื้อเรื่องและ lore ของจักรวาล Doom ในเส้นเรื่องหลัก ซึ่งจะไม่รวมเนื้อเรื่องของ Sigil Doom อาร์ พี จี และ Doom สาม เพราะจะจัดเป็นจักรวาลแยก เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนและไม่สับสน โดยไม่จำเป็นต้องไปดูคลิปยาวๆเป็นชั่วโมงนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว กรุณากด Subscribe แล้วไปชมกันเลย ในความว่างเปล่ามีพระเจ้าองค์หนึ่งได้ถือกำเนิด เขาชื่อดาวอตเขาได้สรรสร้างมิติแจ็คการ์ดและผู้คนในนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ชาวแจ็คการ์ดก็ได้สร้างอารยธรรม สิ่งปลูกสร้าง และเมืองหลวงที่ชื่ออิมโมรา แต่ทว่าชาวแจ็คการ์ดไม่ได้เป็นอมตะ ทุกคนในนั้นเกิดแก่เจ็บและตายตามยถากรรม และนั่นทำให้ดาวอตกังวลว่า วันหนึ่งชาวแจ็คการ์ดจะตายกันหมด และเขาจะต้องโดดเดี่ยวอีกครั้ง ดาวอตจึงสร้างมิติใหม่ชื่อเออร์แดกหรือที่เรียกว่าสวรรค์ พร้อมกับเผ่าพันธุ์เมเกอร์ สิ่งมีชีวิตกึ่งจักรกล และมอบหมายให้พวกเมเกอร์ค้นหาวิธีที่จะทำให้ชาวแจ็คการ์ดเป็นอมตะ หลังจากเวลาผ่านไป เมื่อเมเกอร์ค้นพบหนทางสู่อมตะ พวกเขากลับคิดว่าการมอบความรู้นั้นให้กับดาวอตอาจเป็นอันตรายในอนาคต เมเกอร์จึงร่วมกันปิดผนึกดาวอตไว้ในมิติแจ็คการ์ด และด้วยความโกรธของดาวอตทำให้มิติแจ็คการ์ดแปรเปลี่ยนกลายเป็นนรก ดาวอตได้หาหนทางทำลายม่านที่ขังแจ็คการ์ดไว้ และส่งปีศาจออกไปบุกมิติภายนอก จนพวกเมเกอร์ได้บุกเข้ามาและดึงวิญญาณของดาวอตให้อยู่ในลูกแก้ววิญญาณ และสุดท้ายเมเกอร์ตนนั้นก็ได้รับพลังของเขาและขึ้นเป็นผู้นำที่เรียกว่า The Father ณโลกในจักรวาลหนึ่ง ดูมกายหนึ่งในนาวิกโยธินที่เก่งที่สุดได้ถูกส่งไปประจำการบนดาวอังคาร เพราะเขาดันไปซัดหน้าผู้บัญชาการที่สั่งให้เขาทำร้ายผู้บริสุทธิ์ จากนั้นเขาก็ได้รับข่าวจากดวงจันทร์โฟโบสที่เป็นสถานีวิจัยการ teleport ควบคู่กับดวงจันทร์ดีโมส และข่าวที่ได้รับคือประตูมิติ teleport ดันไปเชื่อมกับมิตินรก และทำให้ดวงจันทร์ดีโมสหายไปทั้งดวง เขาเลยต้องฝ่าปีศาจนรกจากโฟโบสไปจนพบดีโมสที่อยู่ในอเวจี และสังหารสไปเดอร์มาสเตอร์ไมด์หัวหน้าใหญ่ของการบุกรุกในครั้งนี้ ก่อนจะกลับมายังโลกแล้วพบว่า ภรรยา ลูกและกระต่ายที่เลี้ยงนั้นได้จากไปแล้ว ปีศาจได้ทำการบุกมายังโลก ขณะนี้ผู้คนได้เตรียมตัวขึ้นยานอวกาศเพื่ออพยพ และด้วยความแค้นของดูมกายที่มีต่อปีศาจ เขาจึงจัดการปีศาจที่บุกท่าจอดยานอวกาศจนหมด จากนั้นเมื่อผู้คนอพยพไปหมดแล้ว เขาได้รับสัญญาณว่ามีประตูมิติอยู่ในเมืองบ้านเกิดของเขา ทำให้เขาได้บุกไปยังนรก และทะลวงฝูงปีศาจไปจนเจอ The Icon of Sin และทำลายมันลงในที่สุด ต่อมาใน Final Doom เนื้อเรื่องถึงจะเป็น canon แต่ก็ไม่ได้สำคัญมาก ใน ที เอ็น ที Evolution หน่วย ยู เอ ซี ได้กลับมาทดลองเครื่อง teleport บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัส โดยแก้ด้วยการเอา Doomguy พร้อมหน่วยนาวิกมาคอยเฝ้าประตูถ้ามีปีศาจบุก แต่ทว่าปีศาจก็ได้สร้างยานอวกาศจากเนื้อและกระดูก บุกมายังสถานีพร้อมประตูมิติของตัวเอง และ Doomguy ก็ได้จัดการปีศาจจนหมด และจบลงด้วยการสู้กับ Demon Splitter ที่ใช้ skin เดียวกับ The Icon of Sin ต่อมาใน The Plutonia Experiment รัฐบาลโลกได้ตัดสินใจสร้างเครื่อง Quantum Accelerator ที่จะใช้ในการปิดประตูมิติเวลาที่ปีศาจบุกเข้ามา และก็เหมือนเดิม ปีศาจฉลาดมาก เปิดประตูมิติ เจ็ด ที่พร้อมกัน และมนุษย์ปิดได้แค่ หก ที่ ทำให้ Doomguy ต้องฝ่านรกอีกครั้ง และเข้าไปจัดการ The Gatekeeper เพื่อปิดประตูสุดท้าย ซึ่งก็ใช้ skin เดียวกับ The Icon of Sin เหมือนกัน ในศูนย์วิจัย ยู เอ ซี ที่ถูกทิ้งร้าง มีปีศาจชื่อว่า Mother of Demon ได้ชุบชีวิตเหล่าปีศาจที่ Doomguy ได้จัดการไปแล้วให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง Doomguy เลยได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้หยุดยั้งพวกมันก่อนที่ฝูงปีศาจจะออกมาบุกโลกอีก แน่นอนว่าด้วยความโหดของ Doomguy เขาได้ล้างบางปีศาจทั้งหมดและบุกไปยังนรก เพื่อจัดการกับ Mother of Demon ก่อนจะคิดได้ว่าเขาต้องหยุดวงจรอุบาทนี่สักที นรกบุกโลก และเขาก็ฆ่าล้าง และนรกก็บุกอีก และเขาก็ต้องมาจัดการอีกไม่จบไม่สิ้น Doomguy จึงถวายตัวใช้ชีวิตอยู่ในนรก เพื่อจัดการปีศาจอีกสืบไป ส่วนใน Lost Level Doomguy ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนรกนับปีไม่ถ้วน ห้ำหั่นปีศาจไม่จบไม่สิ้น The Resurrector น้องสาวฝาแฝดของ Mother of Demon ได้ส่ง Doomguy กลับมาที่ศูนย์วิจัยของ ยู เอ ซี พร้อมกับปีศาจจำนวนหนึ่ง และแน่นอนว่า Doomguy ก็จัดการปีศาจแล้วกลับไปสอย The Resurrector ตามระเบียบ ณ จักรวาลอันไกลโพ้น มีมิติลึกลับที่เรียกว่า Cosmic Realm สถานที่ที่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งเท่านั้นจะสามารถอยู่อาศัย เพราะมันเต็มไปด้วยสภาพอากาศและสิ่งสยองขวัญที่เหนือเกินกว่าสติปัญญาจะหยั่งถึง ที่นี่ถูกปกครองโดยเหล่า The Old One สิ่งมีชีวิตหน้าปลาหมึกเหมือนคาทูลู ทว่าก็มีสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาอย่างเจตพูดหรือ The Wraith ที่ตัดสินใจต่อต้าน และสร้างภาชนะคริสตัลขนาดยักษ์ส่งพวกเขาข้ามฟากไปยังจักรวาลมนุษย์ คริสตัลได้ไปปักดาวดวงหนึ่งที่ต่อมาได้ชื่อว่าอาเจนดีนัวและเริ่มสร้างอารยธรรมใหม่ สิ่งมีชีวิตแรกที่ทรงพลังคือ The Ancestral สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์หัวรุนแรง จากนั้นก็ตามมาด้วยสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาอย่างชาวอาร์เจนตาที่ได้ร่วมมือกับ The Wraith จัดการ The Ancestral เพื่อขึ้นมาเป็นประชากรหลักของอาร์เจนดีนัว เมื่อเวลาผ่านไป The Wraith ได้ทำการไปจำศีลจึงทำให้เมเกอร์สิ่งมีชีวิตลึกลับที่ลอยมาจากบนฟ้าได้เข้ามาช่วยเหลือชาวอาร์เจนตาแทน เพื่อแลกกับพลังงานจาก The Wraith นั่นเอง ย้อนกลับมาที่ดูมกาย หลังจากใช้ชีวิตอยู่ในนรกหลายพันล้านปี จู่ๆเขาก็ถูกส่งข้ามจักรวาลมายังดาวอาร์เจนดีนัว ก่อนจะถูกส่งไปสู้ในสังเวียนเพื่อปลดแอกตนเอง และดูมกายก็ได้สู้และพาตัวเองขึ้นมาเป็นแนวหน้าของกองทัพอาร์เจนตา ทว่าไม่นานต่อมาปีศาจก็มาบุกดาวดวงนี้ทำให้ดูมกายต้องสู้กับปีศาจอีกครั้ง จนกระทั่งการบุกรุกที่หนักหนาที่สุด มีไททันขนาดยักษ์ชื่อว่าเดรดนอตที่ดูมกายสู้ไม่ได้ ดูมกายจึงถูกเชิญโดยมือขวาของ The Father เพื่อรับพลังจาก Divinity Machine และทำให้ดูมกายเอาชนะมันลงได้ ทว่านี่ก็ไปเตะตาเหล่าเมเกอร์ที่กลัวพลังของดูมกายจะถูกใช้ในทางที่ผิด จึงได้ติดตั้งประจุ Tether บนชุดเกราะเพื่อใช้ควบคุมดูมกายนั่นเอง ต่อมาเหตุการณ์เริ่มจากองค์ชายแอสแรกได้นำทัพนรกมาบุกอาร์เจนดีนัวพร้อมความร่วมมือของ The Witch ที่สนับสนุน ดูมกายตอนนี้ได้ถูกขนานนามว่า The Doom Slayer เขาก็ได้จัดการกองทัพปีศาจและก็ได้พบว่าแอสแรกมาเพื่อหา Heart of Argent เครื่องรางที่เก็บพลังของเจตภูตเอาไว้ เวลาผ่านไป Slayer ได้ใช้พลังทั้งหมดปลดพันธนาการตนเองจาก Tether และสู้กองทัพปีศาจฝ่านรกเพื่อจัดการแอสแรกทว่าแอสแรกไม่ได้อยู่ในนรก แต่ไปที่ Cosmic Realm เพื่อเตรียมพิธีดูดพลัง เพราะเขารู้แล้วว่า Heart of Argent อยู่ในตัวขององค์หญิงทีล่าต่างหากทว่าการบุกไป Cosmic Realm จำเป็นต้องปลุกชีพ The Old One ที่เคยบุกมายังอาร์เจนดีนัวเพื่อตามไปช่วยทีลา แต่ Slayer ก็ทำไม่สำเร็จ แอสแรกได้รับพลังเจตภูตไปเต็มๆ ตอนนี้ Slayer จึงถูกจองจำโดยเหล่า The Old One แน่นอนว่าอะไรก็ทำเขาไม่ได้ Slayer ใช้พลังของ Tether ระเบิดจองจำเพื่อสังหาร The Old One ทั้ง สาม รวมถึงตัวเขาเองด้วย กลับมาที่อาร์เจนดีนัว เซนติเนลได้ติดต่อกับลัทธิมืด เพื่อเปิดประตูมิติระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งความตายทำให้ Slayer กลับมาจัดการหัวหน้าเมเกอร์ที่อยู่เบื้องหลัง ช่วยเหลือทีล่าและจัดการแอสแตรกลงได้ในที่สุด จากเหตุการณ์ก่อนหน้าเหล่าเซนติเนลได้พบความจริงว่าเมเกอร์ร่วมมือกับปีศาจเพื่อสร้างพลังงานจากวิญญาณมนุษย์ก่อนที่พวกเขาจะถูกหักหลังจัดการเซนติเนลทั้งหมดที่เห็นต่างรวมถึง Slayer ที่ถูกขังลงในโลงศพหิน หลังจากหลับไหลไปยาวนาน Slayer ถูกปลุกขึ้นมาจากโลงศพบนฐานวิจัยของ ยู เอ ซี โดยดอกเตอร์ซามูเอล เฮเดน เนื่องจากโลกในจักรวาลนี้ขาดแคลนพลังงานทำให้ต้องดึงพลังงานจากนรกมาใช้ และดรโอลิเวียเพียสก็ถูกครอบงำส่งผลให้เธอเปิดประตูมิตินำปีศาจมาเข่นฆ่าผู้คน ก็ตามอีหรอบเดิม Slayer ฆ่าล้างปีศาจเพื่อปิดประตูมิติ จากนั้นดรซามูเอลเฮเดนได้เสนอหนทางในการบุกนรก เพื่อนำดาบครูซิเบิลแหล่งพลังงานชั้นสูงเพื่อนำไปปลดปล่อยดิเวลสถานที่บนดาวอาร์เจนดีนัวที่ถูกนรกยึดครอง โดยมีเหล่าเดอะเรดเป็นตัวส่งพลังงานไปยังนรก Slayer จึงทำการระเบิดศูนย์ข้อมูลหลักของ เอ ไอ Vega ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะที่ช่วยเหลือเขา เพื่อเปิดประตูนรกไปปลดปล่อย The Veil และจัดการโอลิเวียเพียสในร่างของ Spider Mastermind ลงในที่สุด ทว่าเมื่อเขาทำภารกิจเสร็จเขาถูกวาร์ปกลับมา และซามูเอลได้แย่งครูซิเบิลจาก Slayer เพื่อนำไปวิจัยต่อ และส่งเขาไปยังสถานที่อันไกลโพ้น หลังจากเหตุการณ์ใน Doom สองพันสิบหก คานเมเกอร์และเหล่านักบวชที่หักหลังเซนติเนลได้พบว่าการผลิตพลังงานนรกจากอาร์เจนดีนัวได้ถูกหยุดลง และโอลิเวเพียสก็ถูกสยบ นักบวชจึงใช้เวทมนต์เลือดสร้างรังปีศาจขนาดใหญ่บนโลกที่ตอนกลางยุโรปและเข่นฆ่าผู้คนหลักพันล้าน Doom Slayer หลังจากเฝ้าดูมาตลอดก็ได้เวลาสยบเหตุการณ์ทั้งหมด โดยเขาได้ใช้ เอ ไอ Vega ที่ backup เก็บไว้ในการอำนวยความสะดวก ส่งเขาไปกำจัดนักบวชทั้งสาม หลังจากกำจัดนักบวชองค์แรก เขาก็ได้กลับไปยังอาร์จินดีนัว เพื่อเอาเครื่องตามหานักบวชองค์ที่สองและสาม โดยระหว่างนั้นเขาก็ได้ขอความช่วยเหลือจากวาเลน ผู้บัญชาการที่หลงกลนักบวชในการชุบชีวิตลูกชาย แลกกับการเข้าถึงพลังของเจตภูตในเหตุการณ์หักหลังก่อน Doom สองพันสิบหก ทว่าลูกชายของเขาถูกชุบขึ้นมาเป็น The Icon of Sin และอยู่ภายใต้การบังคับของเมเกอร์ วาเลนได้ให้มีดที่จะปลดปล่อยลูกชายของเขาจากความทรมาน จากนั้น Slayer ก็ได้จัดการนักบวชองค์ที่สอง แวะไปทำลายรังปีศาจที่ยุโรป กลับมาที่อาร์คคอมเพล็กเพื่อเอาร่างซามูเอลมาหานักบวชองค์ที่สาม พร้อมกับดาบครูซิเบิลของภาค สองพันสิบหก จากนั้นก็ไปจัดการนักบวชองค์สุดท้าย และก็กลับไปอาร์เจนตินัวเพื่อเอาดาบครูซิเบิลของเซนติเนลไปจัดการ The Icon of Sin โดยการจะทำแบบนั้น Slayer ก็ต้องบุกโรงงานนรก โดดเข้าไปในเครื่องส่งพลังงานเพื่อขึ้นไปบนสวรรค์ เอาเวก้าแฮกเข้าระบบสวรรค์ และได้พบว่าจริงๆ เวก้าก็คือจิตใจของ The Father ต่อมาเขาก็พุ่งตรงไปจัดการข่านเมเกอร์ลง พร้อมกลับมาบนโลกเพื่อสยบ The Icon of Sin โดยการปัก Crucible นั่นเอง ต่อจากเกมหลักข่านเมเกอร์ถูกกำจัดลง ทำให้สวรรค์เออร์แดกไร้การควบคุม ปีศาจจึงใช้สวรรค์ในการเปิดประตูมิติไปยังโลกต่างๆ ตอนนี้ซามูเอลได้แนะนำให้เราหาร่างของซาเมอร์เมเกอร์ผู้ที่ให้พลังกับ Doom Slayer ในอดีต เพื่อนำจิตใจของซามูเอลไปใส่ร่างนั้น และซาเมอร์จะยุติเรื่องทั้งหมด Slayer ก็ได้เดินทางไปยังฐานลับใต้น้ำ นำเครื่องบันทึกจิตใจของซามูเอลใส่ไปที่ร่างของซามือ และได้พบว่าจริงๆ แล้วซามูเอลเนี่ยแหละคือซาเมอร์ โดยหลังจากซาเมอร์ได้กลับร่างเดิมแล้ว ก็พบว่าร่างของเขากำลังจะสลาย ถ้าหากไม่ได้รับการช่วยเหลือของ The Father ในสุดท้ายซาเมอร์จะตายตามอายุขัย ทว่า The Father ที่เป็นผู้นำของเมเกอร์นั้นถูกถอดวิญญาณออกมาเป็นลูกแก้วมานานมากแล้ว มีแค่ซาเมอร์เท่านั้นที่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ทีนี้ Slayer เมื่อไปถึงสถานที่เก็บลูกแก้ว เขาก็ได้พบกับลูกแก้วของดาวอตผู้นำของเหล่าปีศาจทั้งปวง Slayer จึงบีบลูกแก้ว The Father และเอาลูกแก้วดาวอตไปชุบชีวิตบนสวรรค์ ในส่วนนี้ซาเมอร์มาขัดขวาง แต่ก็ไม่สำเร็จ ดาวอตได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว เหตุผลที่ Slayer ปลุกชีพดาวอตเพื่อจัดการเขาในร่างเนื้อ ซึ่งจะทำให้ปีศาจนอกแจ็คการ์ดถูกกำจัด ทว่าการฆ่ากันในสถานที่ชุบชีวิตไม่สามารถทำได้ จึงทำให้ Slayer ต้องอ้อมยาว ไปเอาค้อนที่อาร์เจนดีนัว พร้อมหยิบคริสตัลของเจตภูตเพื่อกลับมาเปิดประตูมิติบนโลก ที่จะเชื่อมโยงเขาไปยังเมืองหลวงอิโมรา แน่นอนว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ต้องจบลงด้วย Slayer เสียบใบมีดปลิดชีพดาวอตลงได้ ขณะนี้ปีศาจนอกแจ็คการ์ดถูกกำจัดจนหมด แล้ว Slayer ก็ได้หมดสติลง และได้กลับไปนอนในโลงชั่วนิรันดร์ เพียงเท่านี้คุณก็ได้ฟัง recap ของ Doom จักรวาลหลักครบทุกภาคแล้ว ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และถ้าอยากฟังเนื้อเรื่องแบบเจาะลึก สามารถติดตามซีรีส์พงศาว Doom ในช่องนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นึกถึง Doom นึกถึง Wastelander Signing off.